หลังจากที่เราดักปลาไว้ทั้งคืนแล้ว เราก็จะไปดูว่า ผลงานของเราเช้านี้จะเป็นยังไง จะได้ปลาหรือเปล่านั้นไปดูเลย ไปเลยครับ เรากำลังจะไปยามเบ็ดกัน ไม่รู้ว่าเช้านี้ผลงานจะบวกหรือลบ หลังจากที่เราดักไว้ทั้งคืนแล้ว พี่เหนือ ได้ยินเสียงอะไรไหม เขาจุดขีปนาวุธ โอ้
เขาฆ่าผีเปรตคนละ เขาฆ่า
เช้านี้นะครับ ท้องทุ่งนา นี่เราก็มาถึงที่ดักปลาไว้เมื่อคืนแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหม ปลาจะกินเหยื่อไหมเนาะ ทิศเหนือใส่ชุดอะไรสีอะไรนี่
สีเหลือง
ภาษาอังกฤษว่ายังไง
ไม่บอก
ไม่บอกปล่อยให้งง ไปดูกันเลย เดินดีๆ
เอาไม่ถึงจะไปเกียบ
นี่หลังแรกอยู่ตรงนี้ มาดูกันเร็ว มาดูว่ามีปลาหรือเปล่า มันจะกินเบ็ดให้เราไหม เดินไปดูสิ เดินไปดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันขุ่นเอเล่เลย เฮ้ย พี่เหนือลงไปจับคันเบ็ดดูสิว่ามี นั่น เฮ้ย บุ้งบิงบุ้งบิงอยู่นู่นน่ะ เฮ้ย ไปดูสิ ลงไปจับดูสินี่ ทำไมมันขุ่นเอเล่เลยวะ มาดูสิ เหยื่อเราก็ไม่มี โอ้โห ปลาดุก โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย โอ้ พี่เหนือดีใจไหม โอ้ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยผู้ชม ปลาดุกนา เยี่ยมจังเลย
ไปเอาอีก
เป็นไงเนาะ ถึงหนึ่งแต้มมาแล้ว แต้มที่สองเป็นไงเนาะ ดึงดื้อดัดดื้อดัดอยู่พี่เหนือ
ไหนไหน
มาดูดิ นั่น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  เฮ้ย ลงไปดูสิ ลงไปจับคันเบ็ดดูสิ เฮ้ย ขุ่นเอเล่อีกแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ปู ปูทำไมกินเบ็ดเรา ว้าย ปูอลาสก้า <laughs> ปูกินเบ็ด ดูนะ ดูสิ จับคันเบ็ดมาดูสิ อุ้ย นึกว่าเป็นปลา แต่ว่ากลายเป็นปู นี่ไง
เอามาดู
เอาถือดูสิ ปูนา โอ้โห มันมากินเบ็ดเราได้ยังไงวะ
โอ้โห
ไปดิไปดูสิเสียงบอลบุ้มบัมบุ้มบัมมีทั้งนี้ดิ เข้าไปดูสิ ยังไม่ได้นะครับคะแนนที่สองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคันเบ็ดเราโอ้โหพี่เหนือดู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 โอ้อะไรวะไอ้ โอ้ยปลาอะไรวะ โอ้ยยังไงโอ้โห โดนอีกแล้วครับคะแนนที่สอง ไปดูดิอยากไปดูดิ
เอาเสียบออก
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงโอ้โห โอ้โหปลาดุกยักษ์เอ้ยดีใจจังเลย โอ้โหหมานจังเลยวันนี้
ขอจับด้วยหน่อย
พี่เหนือทำไมใส่เบ็ดหมานจังเลย
โอ้โอ้โอ้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
ดูสิ โอ้โหปลาดุกเหลืองไอไฮเลย
หนักมากเลย หนักมาก
ปลาดงามงามงามกำลังหลาบแสบๆรุ่นนี่ ปลาดุกต่อยมือเลือดไหลเลยนี่โอ้เจ็บ เจ็บมากเลย
ว่าดุตูด
อีกหลังหนึ่งว่าจะโดนไหม ไปทางนี้ทางนี้ เดินไปทางนี้ดูสิ โอ้ยปลาดุกอะไรตดใส่มือคน
<laughs>
ดูไหม โอ้นี่ไงนี่ไง โดนไหมโดนไหม มีไหม ฮะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยโอ้โห ปาดมันเดี๋ยววะปาดขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วโอ้ดึงขึ้นมาเลย ดิ้นแล้วดิ้นแล้วปาดตัวใหญ่มากเลยปลาดุกอีกแล้ว
บ้านดุ
โอ้
ตัวโคตรใหญ่มาก
ยังไงโอ้ทำไมพี่เหนือใส่เบ็ดหมานจังเลย มันดิ้นมันกระเด็นเข้าตาเหรอ โอเคโอเคเก็บก่อนเก็บก่อนนี่มันกระโดด
มีปลาดู
มีปู
มีปู
ปูวันนี้ได้เยอะมาก
ใช่แล้ว
โอ้เก่งๆอีกตัวหนึ่งเรานี่ไงอีกตัวหนึ่งโอ้ ได้เยอะมากตัวนี้เราจะปล่อยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้หมาน ได้ปลาใหญ่3ตัวปู1ตัว โอ้พี่เหนือนี่หากินหมานจังเลย ดักเบ็ด โอเค แล้วจะได้อะไรเป็นรางวัลเนาะได้ปลาเยอะขนาดนี้ จะเอาอะไรเป็นรางวัลครับ ไอศติมหรือว่าอะไรเอ่ย โอเค หันบายบายก่อนเร็วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายครับ
นี่คือปลาดุก เราก็จะเอาไปผัดพริก ปลาดุก ผัด พริก รับรอง
ไอติมหล่นใส่น้ำปลาดุกเลย
<laughs> เอาถือ เย็นแข่ว กลับบ้านกัน ภารกิจวันนี้ เสร็จสิ้น ได้อาหารละ ไปเลย อร่อยไหม